สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการออกแบบและก่อสร้างโครงสร้างทางรถไฟนะคะ บทที่หนึ่ง ขอบเขตและการใช้งาน ขอบเขตและการใช้งาน หมายถึง คู่มือการออกแบบและการก่อสร้างโครงสร้างทางรถไฟ โดยมีเนื้อหาสอดคล้องกับมาตรฐานโครงสร้างทางรถไฟค่ะ ข้อกำหนดทั่วไป งานก่อสร้างและการตรวจสอบทางรถไฟต้องดำเนินการโดยบุคลากรของผู้รับเหมางาน การทดลองและการตรวจสอบระหว่างการก่อสร้างให้เป็นไปตามแบบในสัญญาหรือมาตรฐาน งานก่อสร้างทางรถไฟต้องเป็นไปตามที่ได้รับการอนุมัติจากเจ้าของงานหรือมาตรฐาน ภาพรวมของการออกแบบและการก่อสร้างทางรถไฟ การออกแบบทางรถไฟมีหัวใจสำคัญคือ ต้องสามารถให้รถไฟแล่นผ่านได้อย่างปลอดภัย มีความคล่องตัวในการให้บริการ รวมทั้งยังมีอายุการใช้งาน และค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงเป็นไปเป็นไปตามที่ออกแบบเป็นต้นค่ะ โดยจะพิจารณาเป็นหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ การแบ่งประเภทของทางรถไฟ กายภาพของทางรถไฟ พฤติกรรมของโครงสร้างทางรถไฟ องค์ประกอบทางรถไฟ การออกแบบระบบระบายน้ำทางรถไฟ ความปลอดภัยในการทำงานบนทางรถไฟค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ